สวัสดีครับผมผมแซมนะครับจาก RDD Car Center นะครับผมแซมมาแนะนำรถสวยๆที่พึ่งเข้าใหม่อีก1นึคันนะครับจะบอกว่าพึ่งเข้าเมื่อเช้านี้เลยนะครับแซมรีบมาแนะนำกันก่อนเลยเหมือนเดิมนะครับราคายังไม่ประกาศนะครับเพราะว่ารถพึ่งเข้าคันนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า isuzu v-cross 4x4 4ประตูนะครับผมเครื่อง3 0 0 0 cc รุ่น m นะครับสีขาวมุกค,คันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่1 2 2 4 0ล้านบาทนะครับผมเจ้าคันนี้เลยครับผมเป็น 4, 4คูณเกียร์โต้นะครับผมรถปี2022เลขไมล์หนะครับคันนี้เลยเพิ่งเข้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับนี่ด้านหน้าเดี๋ยวแซมเปิดไฟหน้าสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ให้ได้ดูไฟด้านหน้าไปพร้อมๆกันนะตัวนี้เลยครับ v cross รุ่น M นะครับคือราคาที่แพงที่สุดแล้วนะครับของอิวซูวีคอร์ v ตัวนี้4 x 4น4ครับ190แรงมา้าเครื่อง 3,000cc มาดูด้านหน้ากันก่อน,อนเลยห้องเครื่องโดยสารนี่ใหม่มากๆถ้าล้างสปาเนี่ยติดป้ายแดงเนี่ยได้เลยนะครับดูว่ารถป้ายแดงดูฝากระโปรงหน้านะครับนิง่งๆเลยดูปั๊มลมเบรก ABS นะครับ ดูน็อตแก้มเห็นไหมครับน็อตแก้มไม่มีขยับเลยคานนี่คมๆนะเนี่ยดูรูมันกลมๆคมๆ,ๆแผ่นเพดพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับแก้มซ้ายบ้างนะครับสวยงามมากๆนะดูน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆดิมหนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับดูไฟหน้าเดี๋ยวแซมเปิดให้ดูนะวันนี้ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก กระจังหน้าหล่อเลยสีออกสออีสีเทาเมทัลลิกนะครับนี่เงาเงาขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะมาดูนะกันก่อนนะสวยงามมากนี้ปี2022ครับก็คือจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรคิ Q ้วล้อนะครับคิ Q ้วล้อสีออกสี ดำเงานะครับเป็นโนแบ็คมาจากโรงงานเลยยางกูเยียนะครับผมตัวนี้นี่เลยสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะดูก่อนนี่ครับยางปี2023สัปดาห์ที่23นะครับผมนี่ครับบีคอ t กระจกมองข้างสีดําเงามือเปิดดําเงานะครับเป็นแบบตัวสมาร์ท e y เลตนะมากุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ กุญแจจะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้นะในส่วนของเบาะภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังขอ,อยหปิดไฟก่อนอะหนังมันออกจะสีตัวนี้สีช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสีดําเป็นทูโทนนะเป็นเบาะครูแม็กนะครับผมครูแม็กเ,เบาะเพิ่มความเย็นสําหรับผู้โดยสารตอนหน้าเลยนะครับผมนี่เกียร์ออโตโด้ด้วยคันนี้นะครับดูหน้าจอ เป็นระบบสัมผัสนะคอนโซลคอนโซลสวยงามมากนะครับผมสีออกช็ากคกแรตนะบุ๊กเซอร์วิสยังอยู่เลยนะครับบุ๊กเซอร์วิสมานี่ครับรถออกวันที่5เดือน7ปี6-5นะครับก็คือปี2022นะครับผมนี่บุ๊กเซอร์วิสยังอยู่เลยนะครับครบ,ครบนะครับอันนี้ มือเดียวไม่แท้แน่นอนนะครับผมถุงลมคู่หน้านะครับผมดูด้านท้ายสวยจริงๆนะครับคันนี้นิ่งๆเลยนะครับภายในสะอาดมากมาดูดูแชสซีเห็นไหมครับสวยมากๆนะครับผม4คูณ4นะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนกับตัว,ตวอ่า โลบาร์หรือเปล่าแซมไม่แน่ใจนะครับนี่แขนยาวนะด้านท้ายนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาแนะนำคันนี้อีกสักคันหนึ่งนะครับผมคันนี้ก็คือเป็น V-Cross 4x4 เหมือนกันแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดารถปี2022นะครับผมคันนี้ราคาออกละเดี๋ยวแซมแจ้งนะครับผมมาดูคันนี้กันก่อนมาตัวนี้ที่แซมบอกเป็นรุ่น M อะครับด้าน ท้ายจะติดในส่วนของตัวนี่ครับตัว M นะครับ1ล้านป้ายแดงครับหล้านสองแมพมีเซ,นซ็นเซอร์หลัง4จุดมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังจากโรงงานเลยนะครับผมดูภายในกันนิดนึงนะครับเบาะคนขับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็มาตรฐานครับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยมา ตรวจสอบในส่วนของตัวเลขไม่นิดหนึง่งนั่นนี่ครับรถปี2022นะครับผมราคารอ,อนิดนึงนะนี่ครับเลขไม่66,705กิโลนะครับเลขไม่แท้เลขไม่จริงแน่นอนนะครับผมดูจงหน้าจอนี่กล้องพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะแล้วก็นี่ในส่วนของปรับโหมด ขับ2ขับ2ขับ4ขับ4ี่ต่ำนะครับผมมาเดี๋ยวทำให้ดูไฟด้านหน้าหน่อยสวยแค่ไหนหมาครบ,บเลยคันนี้เพึ่งเข้านะรอราคากันนิดนึงนะราคามารีบแจ้งไปแน่นอนนะครับผมะดูสวยจริงๆครับหน้าไฟหน้านี่ครับไฟหน้าอันนี้จะเป็นไฟเดย์ไทม์นะไฟสองสว่างตอนกลางวัน ไปเลี้ยวไฟต่หมอก led ครบสวยมากครับนี่เลยปี22เกียรโต้นะครับเครื่อง3 4 0คูณ4รุ่น m นะครับผมสีขาวมุกนะครับผมรอราคานิดนึงนะครับเลขไมล์ห7 0มนนะครับผมแล้วก็จะมีอีกคันนึงนะครับอันนี้ปี22เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเครื่อง3 4 0คูณ4เลขไมล์3 0 0 0 0ื่นนะครับคันนี้ราคา 7 0 0 0 0 0 0ดบาทนะครับสำหรับคันนี้ปี22นะมาดูภายในกันหน่อยก็ภายในก็เป็นเบาะอันนี้เป็นเบาะหนังดำนะครับไม่ได้ทูโทนเหมือนคันเมื่อสักครู่นี้เป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะคูแม็กเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ธรรมดานะครับเดินหน้า6สปีดนะครับผมมีกล้องมองหลังเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นปี2020 2นะครับปี22นะครับเครื่อง3000นะครับภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับผมคันนี้นะครับ9 0 0 0นนะครับปี22ส่วนคันสีขาวเมื่อสักครู่นี้รอราคานิดหนึ่งเดี๋ยวแซมรีบแจ้งกลับไปเลยนะครับผมคันนี้รถก็สวยนะครับใครสนใจอีซูซูก็มีเข้ามาอยู่2คันนี้นะครับผมสวยงามทั้งคู่ ใครชอบสีขาวก็นะคันแรกสีบอลเงินก็จะดูแลง่ายจะเป็นสีคันนี้สีบอลเงินนะครับสีบอลเงินเกียร์ธรรมดาสีขาวเกียร์ออโต้นะครับรุ่น M นะครับผมวีคอร์ทั้งคู่นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับรอราคากันนิดนึงนะรถเพิ่งเข้าจริงๆยังไงจะรีบแจ้งกลับไปเลยนะเบอร์โทรแซมนะครับ0ูนย์แปดหกสามห้าสี่สามหกเก้าสองนะครับผมศูนย์แปดหกสามห้าสี่สามหกเก้าสองโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม